อ่ะเอาใหม่นะคะ อึ๊บโอเค โหตรงนี้มันไกลกันมากนะทุกคน
อยาก
หืม
อึ๊บเอ้ยเอ้
เปียก
ไหนดูดิ
ยโอ้ยทำไมไม่รอดทุกคนเดี๋ยวนะอ๋อรู้แล้วทุกคนเดี๋ยวนะไอ้ตรงเนี้ยแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ
นี่ทำให้
มันสามารถเหยียบได้นะคะ อึ๊บเนี่ยแต่ว่าเป็นบางอันนะมันต้องระวังกันอ๋อนี่ไงเหยียบได้ทุกคนเห็นปะเหยียบได้อ๋อโอเคเราก็โง่ตั้งนานนะคะมันสามารถเหยียบได้อยู่นะคะแล้วเราก็
เอาใช่ไหม นั่งดีๆ ไก่ใช่ไหม
save นะทุกคนอ่ะไปต่อกันเลย What that นี่คืออะไรน้ำฝน
อีแล้วมาขอข้าวกินอีกแล้ว
น้ำฝนแน่นอนนะคะเพราะว่า ด้านบนนี้เป็นเมฆนะคะแล้วก็มีฝนตกลงมา
ไก่น้องกินไก่หมดแล้วนั่น
หนูไม่กิน
อ่ะไปกันเลยนะคะ
ไม่กินเหรอ
เราห้ามเหยียบโดนน้ำฝนเด็ดขาด
อ่ะ
ฮึบฮึบโอเคแล้วเราก็
อ่ะ
save ตรงนี้เลย What that โอเคเราขึ้นไปกันต่อนะคะเราจะไต่ขึ้นไปบนนี้อ่ะยังไม่หมดต้องไต่ขึ้นไปอีกอ่ะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ
อันนี้ ช้อน <laughs> นั่ง
ยังไม่หมดต้องไต่ขึ้นไปอีกทำไมมันไต่ไปสูงจังพอเราถึงตรงนี้เราต้องกระโดดลงไปทุกคน
โอเค อืม
ว้าโอ้โหสูงมาก สูงจริงๆนะคะแล้วเราก็ต้องมากระโดดข้ามตรงนี้นะคะเป็นแป้นๆแล้วก็มีหน้าสกูปปี้ดูแปะอยู่นะทุกคนโอเคไปกันต่อเลยอึ๊บแล้วก็
อ่ะ
save แบบนี้
อร่อยไหม
What that อ่ะไปเลยนะคะ
โหฟินมากเลยใช่ไหม
อึ๊บอึ๊บอันนี้ก็ง่ายๆนะทุกคนนะ
กินตะเกี๊ยวเหรอ
ก็ save นะคะแล้วเราก็มาถึงตรงไหนถึงตรงไหนเนี่ยโอ้โหต้องสไลเดอร์นะคะไปแล้ว เข้า map อื่นไปเลยนะคะ
เอาอะไรอีกอะ ก็นายอะไรชามาเยอะแยะเนี่ย
เข้า map อะไรก็ไม่รู้เนี่ยสรุปนะคะ map สกูปปี้ดูก็จบลงแล้วโอเคหลังจากที่เรานะคะไปเล่น
ไอชามาเยอะแยะน่ะ
map สกูปปี้ดู obby มาเมื่อกี้นี้นะซึ่งเป็นแบบสั้นๆนะเป็น
ต้นไม้ป้าป้าเอาให้กิน
ฟิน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 
แค่ไม่กี่ด่าน เพราะฉะนั้นต่อมาเราก็จะมาที่
ฟินฟิ น
ฮะ
สกูปปี้ดู Ghosty Run นะคะอัน
อะไรด่าง
ใครด่างข้าว
นี้ไม่ใช่ด่าน obby นะแต่ว่าเป็นด่าน
เหรอ
speedrun งั้นเราจะเข้าไปในโหมด speedrun กัน
เออไม่รู้ไม่ไม่ได้ไปด่างทำไมเมียถามด่าง
เต้นชะมัดเลยโอเคไปดูกันเลยค่ะแรนตอนนี้เราก็มาอยู่ในเอ่อสกูปปี้
อะไร เอากินให้อิ่ม
Ghosty Run นะคะ
เดี๋ยวยายห้าโมงยายมา
ซึ่งเป็นแบบ speedrun นะคะแบบนี้เราก็มายืนอยู่กับตัวละครนะคะใน
แล้วเปิดให้
ยาย
น้อง
เอ่อสกู
ไปไป
พิมพ์
ปปี้ดูอันนี้คือเฟรดนะคะเอ่อชักกี้นะคะตัวนี้นะคนนี้ก็เป็นคนที่สนิทกับสกูปปี้ดูน่าดูอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่น speedrun กันไป
ทำบุญ แล้วเราไม่ตื่นมาทำบุญล่ะ ตื่นสายนี้ ยายอยู่วัด
น้องพิมพ์ใช่ไหม
เลยเอาล่วงเลยมาถึงก็ล่วงเลยนะคะเอ้าโอเคเกือบหล่นเกือบหล่น
แม่ถามอะไรน้องบีเปล่า
เอาน้องบีมป่ะ
ไปเลยนะทุกคนต้องรีบค่อยๆไปอ้าโอเคได้อยู่
น้องบีเปล่า
ว้าได้อยู่นะคะอึ๊บ
ฮะ
โอเคอึ๊บเฮ้ยได้อยู่นะทุกคนแน่
มา
ขึ้นไปอึ๊บโอเคผ่านด่านแรกแล้วมาด่านที่สอง
มากินข้าวกันไป
ด่านที่สองก็แบบว่าเป็นแบบ easy นะคะ
ข้าวเข้า
นี่
ตรงนี้นะคะบอกว่าเป็นแบบ easy easy ขนาดไหนมา
มันกินอะไรเนี่ยเดี๋ยว
ขนมจีบ
ดูกัน
กินไปที่ไม่ต้องดูมาก
โอเค
อ่ะ
อืม
รีบอิ่มเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็นั่งมานั่งดูได้
เย้ เย้ค่อยไปนะทุกคน
โอ้ยยายสี่มาแล้วลูก
เพราะว่ามันคือด่าน
ไปเรียกยายสี่กินข้าว
ทำไมอ่ะล่วงเฉยเอาใหม่นะทุกคนนี่เราต้องมาเริ่มใหม่เลยนะ
เรียกยายสี่กินข้าว โอ้ยยายสี่มาข้างหลังแล้ว
โน่นนี่สิเมื่อกี้หนูเข้ามาหนูถามว่าบ้านสีอยู่ไหนมันชี้ถูกด้วยนะ
ค่อยๆไปนะเฮ้ย
เราเรียกยายสี่มากินข้าว
โอ้ยหัว ร้อนหัวร้อนหัวร้อน
ไหนบ้านยายสีอยู่ไหน
ไม่ได้ทุกคน
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เนี่ย
อะไรนะ
พูดถึงแต่ตา
เหรอ มันถามเหรอ
ไม่ไม่ไม่ว่ามันไม่เห็นตา
มันคงไม่เห็นนานอะ
เดี๋ยวตาจะแย่ด้วย
เหรอ ตาตักเหรอ ตาตักอยู่ไหน ไม่รู้
ไอ้เหี้ย อ่ะ
มันไปไม่ได้นะคะมันคือแบบนี้อย่าง
พี่สาหยุดป่ะป้าสิ
ไปไม่ได้
ไปตั้งวานไม่ได้กลับเลย
เหรอ
กลับมาที่เดิมนะคะ
เมื่อวานไปสุขุมวิทแล้วก็ว่ามาด้วย
แบบยังไม่สมบูรณ์หรือเปล่าไม่สามารถไปต่อได้เลยนะคะยังไงก็ไปต่อไม่ได้
แรกว่าจะหยุด
ฉะนั้นเนี่ยเราควรออกไปจากแบบนี้ดีกว่า
ไปแล้วเวรใหม่
แบบ Escape TikTok นี้นะคะซึ่งเราจะใช้แบบ TikTok นะคะซึ่งเป็นแอปที่กำลังโด่งดังในขณะนี้
เออถ่ายรูป
และเราก็จะมาทำการเล่นแบบ